เอบนเอบนกันไว้กันไว้
มีของ
ยาวตัวหนึ่ง ยาวยาวสามแยกล่างกำลังมา กันไว้ตัวหนึ่งเจ็บแล้ว
Double kill.
โทษทีมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Okay, let's go.
เอพี่เอ เอล่างเอล่าง
โอ้โหแตกเข้าเอแล้ววางแล้ววางแล้ววางแล้ว แท่นแท่นแท่น
อ่ะแมนผัวกูแท้
สวย
ไปมาเร็วเนาะ
Bomb has been planted.
All right, let's move out.
โอ้ย
นิวระวังบีบักนิวระวังบีบักกับสามแยก
Bomb has been planted.
อืมไอ้เชี่ย
สวยนิวสวย หลัง รู้ดีชิบหาย
เอลเอลเอล
แม้มันน่าจะโดนสักเต็มเต็มหัวเนาะ โดนเฉียวเฉียว
Okay, let's go.
โอ้โหเล็งรอกู
เอพี่เอล่างพี่
สวยแบงค์สวย
Okay, let's go.
อือหือยาวสาม ยาวสามตัว
แม่มันเล็งรอพี่กลางอากาศเลยเว้ย เอบนตัวเอบนตัว นิวการสามแยกล่างเอาไว้ นิวกันตรงนี้แหละ ไปซับที่แบงค์เขาโอเค
Okay, let's go.
มาแล้วแท่
โดดแท่นเลย
แทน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  นิวโดดเลยนิวโดด โดดเลยโดดเลย เจอตัว อยู่แท่น ตายแล้วนี่หว่า เอล สวยงามครับ
Win.